บั้งไฟ
คนคือสิคักเนาะ คนคือสิหลายเลย
บรรยากาศเย็นดีจริงวันนี้ เย็นสบายจริง
โอ้ยเต็มเนาะ
เย็นมากเลย สวัสดีครับ ค่ำคืนวันที่ 22 ตุลาคม 2564 เป็นวันแรม1 ค่ำเดือน 11 นะครับ หลังวันบั้งไฟพญานาคไปคืนเดียวแต่สภาพของค่ำคืนวันนี้ก็ยัง มีความสวยงาม นะครับน่าชมอีกไม่แพ้คืนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ ค่ำคืนของวันที่ 22 ตุลาคม 2564 ณ บริเวณ เขื่อน ริมโขง บ้านดอนแพงอำเภอบ้านแพงนะครับ พระจันทร์ในวันนี้ก็ยังสวยงามไม่แพ้ เมื่อคืนเมื่อวาน บรรยากาศขณะนี้ก็ เย็นสบายนะครับ มีลมพัดแผ่วๆก็ยังมีผู้คนมาสนุกสนาน ตามเขื่อน อยู่หลายกลุ่มมีอยู่หลายกลุ่ม พระจันทร์ก็ กำลังสวยงามเลยทีเดียว ฝั่งทางสปป.ลาวนะครับ ก็มีแสงไฟ ระยิบระยับ ครับทางโน้นก็คงจะมีการ ฉลองวันออกพรรษาเช่นเดียวกับทางฝั่งโน้นก็จะมีกลุ่ม ผู้คนมา พักผ่อนกันนะครับมาพักผ่อน อันนี้เป็นนัก
เดี๋ยวผมเอาลอยออกเมื่อก่อนผมบ่ไหวเพราะ
สภาพอากาศวันนี้ก็ เย็นสบายครับเย็นสบายนะพระจันทร์ก็ยังเต็มดวงอยู่พระจันทร์นะยังเต็มดวง
ยืน ยืนหมี
ยังเต็มดวง
ยืนนี่นะ
เหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อน ผ่อนคลายนะครับคลายเครียดก็ยังใช้ได้ไม่แพ้คืนเมื่อวานนะไม่แพ้คืนเมื่อวานครับ อากาศนี้ ลมไม่แรงเกินไปนะลมพัดแผ่วๆพอดีเลย
หอยมันจีบพะนะ
ครับ
กำลังกินหมูบี้ได้หมดเลย
โอ้เดือนเพ็ญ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 ขึ้นแล้ว
ส่องไฟมาปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้มาละส่วนแล้ว มาไล่แหละ ยานข้ามฝั่ง
นี่ร้องเพลงก่อน นี่ นักร้องจ้างมา
ใช้ยังมันได้มีได้มันฮะโอ้ยนี่น้ำป่าคุณเนาะ วับวับวับมา
ให้จบให้จบให้จบ ให้จบให้จบ
ปั๊บปั๊บปั๊บไปอย่างคุณส่งไฟมา ฟังในขี่มาปุ๊บมาเบิ่งเลย อุ้ยยากว่ะ
แพ้มันเทิน หอมเนาะ
คุณจะกินเหล้าจุดแพ้เลยนะ มียาก
โอ้ยจำวิดีโอเข้าไปแจ้วเลย อันนี้คืออย่างนี้ โอ้ของเจ้าอ่ะ
เข้ากับบรรยากาศจริงๆครับวันนี้เดือนเพ็ญนะเดี๋ยว ไปส่องทางเดือนหน่อยทางเดือนเดือนไปโอ้ตรงโน้น เข้าบรรยากาศเลยเห็นเดือน เดือนก็เต็มดวงไม่แพ้เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
โอ้ยปิดลาแล้ว
ไม่แพ้ไม่แพ้ครับ
จำได้คือเก่า บ่วงนี่เมียมึงจำแล้ว